นำเรียนท่านว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านพลตำรวจตรีสนธิชัยนะอวัฒนกุลรองผู้บัญชาการภาค 8 ซึ่งอดีตท่านเป็นผู้การจังหวัดชุมพรนะครับ ก็ได้ มาตรวจประเมินนะครับ ทั้งที่ 4 ก็เราเรียนมีภูเก็ตนะภูเก็ตซึ่งจะอันดับ 1นะครับ ก็เป็นชุมชนที่เขาทำ หลายโรงพักอย่างอ่าวนางนี่ก็เมื่อวานซืนก็มี ผู้กำกับแก มีเรื่องอะไรไม่รู้แล้วก็มีรองผู้การกระบี่มาทำหน้าที่แทนรองผู้การทั้ง10 กว่าโรงพักที่อยู่ในโครงการนำร่องนะครับ เรื่องความหวาดกลัวประชาชน 48% นะครับ ก็อยู่ในจำนวน 400 คนเนี่ย ประชาชนยังหวาดกลัว 48% แล้วก็ความเชื่อมั่นประชาชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ 74% อันนี้นำเรียนให้ทราบว่าความหวาดกลัวของประชาชนที่ 48% ตอนนี้อาจจะค่อนข้าง มากกว่าเกณฑ์นิดหน่อยนะครับเนื่องจากอย่างเช่นที่ห้างสรรพสินค้าเข้ามาซื้อของนะตำรวจอาจจะเข้าไปแล้วก็เขาอาจจะไม่ได้คนในพื้นที่นะครับเขาไม่เข้าใจนะในส่วนนี้ก็ในเดือนนี้ก็จากตัวเลข68 4เนี่ยตอนนี้ประมาณเกือบ90นะครับ
92
ครับ92 คน ซึ่งถือว่าการวัดผลก็ยังเหลืออีกประมาณเจ้าหน้าที่ก็ จะไปนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องของ ได้ แนะนำเรื่องของความพร้อมดีนะครับ ก็จะไปวาระที่ 2เลยนะครับ
ก็เป็นซอยที่มีตึกร้างอยู่ประมาณสัก5 ห้อง ผมก็ได้เข้าไปทางชุมชน รวมทั้งนำกำลังของสภ.เมืองชุมพรเข้าไปทำการ ถางแล้วก็เก็บกวาดแล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็ประชาสัมพันธ์แล้วก็บอกทางประสานทางเทศบาลว่าจะติดตั้งไฟแสงสว่างเพิ่มเติม ตอนนี้ก็ได้ทำการปรับปรุงเรียบร้อยแล้วเก่า ซึ่งร่วมกับทางประธานชุมชนศาลาแดง แต่เนื่องจากวันนี้ประธานชุมชน เขาเสี่ยงสูงไปสัมผัสผู้ป่วยโควิดมา ตอนนี้กักตัวอยู่
ติดเพิ่มตรงนี้คือมาวันนี้ก็เลยถือว่าถ้าทำอยากให้ท่านเป็นนายแบบให้เราหน่อยว่านะอาจจะตัวในแบบของตัวแทนเทศบาลทั้งหนึ่งคนในแบบของตัวแบบของชุมชนทั้งหนึ่งคนของท่านสักหนึ่งคนนะอย่างน้อยๆแล้วก็จะมีตำรวจเข้ามา เดี๋ยวจะทำสคริปต์ ทีนี้ก็ ทางโรงพักผมเนี่ยที่เก่งเทคโนโลยีไม่กันไม่ทราบว่า ทางน้องมีเจ้าหน้าที่เขาทำอย่างนี้ไหม โอ้สบายเลยนะเดี๋ยวก็ขอเดี๋ยวหลังประชุมแล้วขอเบอร์โทรน้องคนนั้นนะเดี๋ยวว่าจะได้มาทำว่าจะต้องจัดอะไรรูปแบบบ้างแต่ว่าให้ดูตัวอย่าง
เพื่อว่านายกจะได้ทำแล้วก็เข้าที่ประชุมสภาให้อนุมัตินะครับ ก็แต่ถ้าไม่ผิดระเบียบไม่ผิดข้อระเบียบก็เราจะดำเนินการให้ก็ ขอให้ทางท่านได้บอกมาว่าต้องการอะไรนะครับ
อ๋อครับ
ขอบคุณครับ
ครับอันนี้ผมขอเราอยากได้คำชมหรือคำตำหนิผมก็อยากถามพวกพี่ๆนะบ้านเรานะ เหมือนไปเที่ยวบ้านท่านเนี่ยบ้านถ้าบ้านผมล็อกเนี่ยผมก็ไม่นั้น นะอย่างผมเนี่ยมาเอา